ทำเป็นยืนนิ่งๆ
เออ
ทำเป็นยืนนิ่งๆแต่จริงอยู่เพื่อนล่อเพื่อนล่อให้พี่เบิร์ด
อ๋อ โอ
เอ้
ย
อ
นี่มันแผนขั้นสูงนี่ว่า
ใช่ผมทำเป็นยืนนิ่งทำเป็น เอ เอฟ เค
ทำไมกว่า หกแสน คนถึงเลือกเติมเงินกับ Clever Pay นั่นก็เพราะว่าเติม Identity V วันนี้คุ้มทันที สาม ต่อ
อุ้ย Amazing
ประหยัดกว่าเติมเองด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมใส่โค้ด stardewtoon ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก
รถจริงมาจกตา
อยากเติมแพ็คไหน skin อะไรพ่อมดคิดไว้ให้แล้ว พร้อมแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณที่ทุกคนไว้วางใจ Clever Pay มากว่า เจ็ด ปี เพราะเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น
เติมแล้วป่าจะได้รับความยุติธรรม เล่นอะไรดีวะ นั่นสิ เล่นเป็นลูก้าจุกหกเครื่องมาแล้วต่อไปเล่นอะไรดี
อยากทำได้ค่ะทำได้ค่ะพี่หมี
โหพี่คิวไปเล่นมาก่อนหน้านี้แม่งเอาลูก้าคนเดียวทั้งเกมเลยพี่
แล้ว
ตัวตัวอื่นแบบไม่สนใจเลยพี่ผมผมคนเดียวไปหกเครื่องอะ
<chuckles> ของดี
จิตใจทำด้วยอะไร <laughs> ผมเล่นอะไรดีแต่ตอนเนี้ย ที่มันจะทำให้ผมมีชีวิตรอดไปยันท้ายเกมได้ ผมกำลัง thinking เล่นอะไรดีวะ
เออ
อะไร
เออ
ขอตอกหน่อยครับ
น่ากลัวมาก
สาม สวัสดีครับเซอร์ สวัสดีครับ <clears throat>
อาตาบอกน้องทันยาเกม โอ้ลืมข้าวหลามเลยเดี๋ยวตาหน้าข้าวหลามให้นะคะลืมน้องขอโทษ
รันอย่าไปอ่านนะรันอย่าไปอ่านนะ พิมพ์พี่พิมพ์อะไรไปอ่านนะ
โอ้ไม่โอ้ พี่คิวไม่ โอ้
อย่าไปบอกใครนะว่าพี่พิมพ์ไปอ่ะ
เขาเห็นกันหมดแล้ว
ได้เลยพี่ทุกคนพี่เด๋อก็พิมพ์ตะเกีย
<laughs> ตอกด้วยครับ ผมอยากตอกเหมือนกัน ตอกเลยวันนี้ ถูกลวงภาพยนตร์
น่ากลัวมาก น่ากลัว
น่ากลัวอะไรหลังไมค์มึงก็พอๆกูแหละ อย่าไปทำตัวอุ้ยพี่อุ้ยอะไรนี่หลังไมค์หนาวกูอีก
<chuckles>
มาพี่เอาความจริงมาพูดเล่นสิ
ทุกคนเชื่อคิวหลังไมค์ให้รันแม่งหนักกว่าคิวอีก ทำเป็นอุ้ยพี่คิวไม่รู้หลังไมค์ประมาณประมาณร้อยเท่าอ่ะ
ผมตอก
พูดได้แค่นี้แหละ
อะไรอ่ะ
คิวก็ไม่อยากพูดมาก
เรื่องเลย
เกิด
เกิดหัวเรือ
อ๋อ
ตรงกลางกูโดนแน่ทั้งหน้าทั้งหลังพูดได้แค่นี้แหละ
ครับ
ผมเกิดกลางอ่ะ
มันเล็ก
เกิดหัวเรือ
เฮ้ยผมผมเจอคู่รักนักต่อผมแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย
อะไรพี่
เกชา
กับ
ไม่รู้ ผมเจอเกชา
เกรซ เกรซเกรซ เกชาเกรซ
อืม
ไม่รู้ ผมไม่รู้
โอ้โหแล้วเดินมาหัวเรือคู่ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปดีกว่า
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 อ่า เขาง้างตี ไปนะ
พี่เบิร์ดหนูรู้เลยเจ็ดเครื่อง
เฮ้ย เฮ้ย ติดเครื่องอยู่
พี่สาวผม
พี่เบิร์ดสู้ๆพี่
ครบอะดิ
เนี่ยเขาก็เจ็ดเครื่องเหมือนกันนะ
สอนกด emote ใส่กันเดี๋ยวพี่พี่เบิร์ดสู้ๆพี่
ติดเครื่องอยู่ครบ The fuck?
สองคนนั้นอย่าเพิ่งตอบกันครับอย่าเพิ่งตอบกันปั่นกันก่อนนะครับ <chuckles>
เฮ้ยโย
ว่ามีอะไรแปลกๆนะ สู้ๆนะพี่สอนต่อกันอยู่
ไม่นะ
A few minutes later.
อูต่ออูตอกใช่ไหมพี่อูตอกอูตอกได้พี่ได้พี่
เออเฮ้ย
เกตออกบอกถูก
ใจเย็น
ผมอยู่ตรงนี้ผม
แย่ว่ะ
ก็อาจจะยังนะอาจจะอาจจะยังไม่ใช่
อยู่ตรงนี้ ไหนพี่เบิร์ดอยู่ไหนอะ
อูต่อเรือ
ผมมาอูตอกแล้วเนี่ยแล้วพี่เบิร์ดอยู่ไหน
จะล้มแล้ว แฮปปี้แฮปปี้บรแฮปปี้ ไปไหนวะ
ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เต้ยไปไหนวะ โอเคโอเค
ตัวทองใส่ผมเขาตัวทองใส่ผม
โอเค
โอเค
ขอบคุณไตเติ้ลสำหรับมินิฮาร์ท
สบายใจแล้วผมสบายใจแล้ว
เขาเอาพี่เบิร์ดต่อเขาพี่เบิร์ดต่อ
ผมสบายใจแล้ว
เขาต่อนะพี่เบิร์ดเห็นเขาไหม
ได้ครับเห็นอยู่ต่อเรือที่เดิม
ครับ
วนๆ เดินระวังนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
เฮ้ยทำเป็นยืนนิ่งๆ
เด้อ
ทำเป็นยืนนิ่งๆแต่จริงอยู่เพื่อล่อเพื่อล่อให้พี่เบิร์ด
อ๋อ โอ้โห
เออ
นี่มันแผนขั้นสูงนี่ว่า
ใช่ผมทำเป็นยืนนิ่งทำเป็น เอ เอฟ เค เขาจะได้หันมาตีผมแล้วพี่เบิร์ดเห็นไหม
เกตเกตไปลุมเกตไปลุมเกตไปลุม
พี่เบิร์ดแกนไปลม
เกตไปลุม
ไหนวะยังไม่เจอเกสเลย
ไปลุมพี่คิวอะ
อ่ะไม่ไม่ไม่ทางพี่นะเขาไปหาพี่เบิร์ดแล้ว
โอ้ยเจอเจอเกร
เขาไปหาพี่เบิร์ดแล้ว
โอเคค่อยชั่ว
โหพี่เบิร์ดเดี๋ยว
เกชะ
สบายใจหน่อย
มันเกมจิตวิทยาพี่เบิร์ดต้องเข้าใจว่ะ
ได้ได้ได้ เออว่ะผมแม่งเข้าไปถึงว่ะ
จริงพี่จริงอืม
ไม่ถึงว่ะเฮ้ยใครช่วยเพื่อนอ่ะ
โอ้โหนักสำรวจแร่มันเอาว่ะ
ใครช่วยเพื่อนอ่ะ
หนูหนูลันลันลันไป
โอเคโอเคครับ
ตรงนี้อะไรกันครับเนี่ยตรงนี้อะไรกันครับเนี่ย พี่เบิร์ดรอดยังตรงนี้ดีกว่า
รอดแล้ว
โอ้โหแล้วเขามาเอาเพื่อนผมแทน
อยากได้ฮิวจากรันจังเลยอะรัน
มามะ หนูฮิวเร็วมาก
มา เต็มถังเลย
ไม่เต็มถังเลยนะแก๊สโซฮอล์
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะขอหน่อยดิไอ้นั่นน่ะขอหน่อยดิ
โอ้โห ครับ
ไอ้นั่นน่ะหยุดดิไอ้นั่นมึงหยุดก่อนดิไอ้นั่นมึงหยุดก่อนดิมาฮิว กูมาฮิวใจเย็นเพื่อน
เออสดชื่นสดชื่น
สดชื่น
ดีชุติมานสวัสดีครับทันครับทันทัน
จังหวะที่มึงซื้อของอยู่นี่แหละ
ทันจ้า
เอ้าซื้อดอบลินก็ไม่บอก เอ้า
อุ้ยทำไมรันฮิวระเบิดละ
เอ้ยพี่เบิร์ดทำแผล
เอ้ยมีคนพามีคนพาเกชามา
รัน รันทำแผนฉีกเหรอ
พี่อะพี่ทำแผลฉีกอะ โอ้โห
อย่าให้อุ้ยเกชา
เอ้าไม่โดน
มันกระเซ็นไปทั่วเลยนะแก
อยู่มุมแมป
บ้าบอ
หลุมท้ายเรือนะคะ
สวยเพื่อน
ซื้อของก่อน
อุ้ยน้องบอดอ่ะสวัสดีจ้า
อ้าวน้องบอด บอดเท่าไหร่ละโอ้ยบอดทีสุดท้าย แต่ฉันยังไม่ได้ซื้อของเลย
พี่ไปซื้อก่อนไหม
เออเขาล้อมน้ำไว้ซื้อบ่ได้
โอ้ ผมไปแล้ว
ไม่เรียกงานเรียกยากจน
ที่สุดของเราแล้วเพื่อน
ใช่
โอเค ซื้อของให้เพื่อนไม่นะ อย่าทำเพื่อนผม
แล้ว เอาละ
เกชานมีตัวทอง
แปด
เกชานมีตัวทอง
เกดเอาอะไรมาคะตัวทอมปะ
ไม่รู้
ไม่เห็นเลยครับ
ผมเอาของไปให้เพื่อนก่อนมีตังเก้าร้อยบาทซื้ออะไรได้บ้าง
อยู่ตรงยี่สิบวิอ่ะอันเนี้ย มาโซนเครื่องรัน
จะไปช่วยเพื่อน
เฮ้ย ยืนอยู่ใกล้ๆนั่นไงกูว่าแล้วเชียว
ไปอะไร
โอ้โอ้โอ้ ผมจะมาซื้อของให้เพื่อนใจเย็นนะครับพี่กูปั่นก่อนก็ได้อะ
เฮ้ยทำไมเอาผมล่ะ
โอ้โหพี่เบิร์ดแถวนั้นมันมีแถวนั้นมีคนที่มันจับเอาไว้อยู่ดิพี่
ทำไมหวยมาออกที่ผมล่ะ โอ้โหเฮ้ย
โหสี่เครื่องเรียง
พี่เบิร์ดลากออก
เฮ้ยเดี๋ยวดิอาจจะยังนะ
สวยสวยพี่เบิร์ดลากไป
เอาคนช่วยเพื่อนหน่อย
ผมผมมาซื้อของให้เพื่อนผมมาซื้อถุงยางชีพให้เพื่อนอยู่
ผมเจ๋ผมเจ๋เฮ้ย ผมเจ๋ผมเจ๋ มาดิ
ได้เวลาแล้วพี่เบิร์ดล่อไว้พี่เบิร์ดล่อไว้ผมมาช่วยเพื่อนอยู่
เฮ้ย รอรออยู่ รออยู่มันมันใจมันใจตัวทองไปยังไอ้เกชา
ยังพี่ยัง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 
จัดไป โป้งให้ละเอ้ยดันจ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
จ่ายแล้วนะสวยพี่
ดอบดอบแดบ
โอ้โห มาตรงนี้โดนอีกกระบอกนะกูจะบอกให้
เฮ้ยเหลือเครื่องเดียวแล้วเครื่องไหลเป็นน้ำ
อืม
โอเคเกตตัวทองพิสูจน์แล้ว
ซื้ออะไร โอเคครับสุดแล้ว
ทองกันหมดทองกันหมด
ซื้อไม่ได้ว่ะ
อุ๊ยเราอยู่ตรงนี้ด้วยกัน ไหมเลย
ได้แล้วหาสักเครื่องก่อน เครื่องบอเฮ้ยเครื่องกลางได้อยู่สวัสดีน้องน้ำจ้า
เขาอ้อมอะไรอ่ะ
เครื่องกลางหกสิบ
เอาไอ้แพนมึงไปเก็บของกูทำไมเนี่ย
กำลังสงบสุข <chuckles> ใช่ปั่น
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบนะพี่โอเค
เครื่องให้เพื่อนนะคะตอนนี้
กดโยกดโย
เฮ้ยเขาตอกว่ะ
แปดสิบแปดสิบ
แปดสิบนะพี่แปดสิบ
มาช่วยแล้ว สวัสดีค่ะ
รันระวังหลัง
ไม่เป็นไรพี่เพื่อนหนูเอง
เท่าไหร่ละพี่
อะไร
เก้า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 
เครื่องเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องเตรียม
เพื่อนกำลังจะล้มอ่ะ
โอ้โย
โอ้ยโห
โอ้โยเจอ
โอ้ยโห
เราจะต้องการช่วย
โอ้ยโหไอ้เฮ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่
จะล้มผมจะล้ม โอ้
หนูชุบให้ไม่ได้หนูชุบให้ไม่ได้
กู เพื่อนกูอีกคนนึงอันนั้นเพื่อนกูอีกคนนึงไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เอาแล้ว ผมก็เข้าไปไม่ได้ผมเจ็บสองโอเค
โอ้โน
อย่างนี้เลยละกัน
เฮ้ยกูบอกว่าไม่ใช่กูไง
เห็นของที่อันหนึ่งนี่ว่า
ไม่ใช่กูคนที่ช่วย
ยอมเจ็บไหมคะ
เออกูเป็นคนที่ช่วยกูไม่ใช่คนที่โดนใจเย็นเกชา
ก็เชียร์กีมันเหมือนกันน่ะ <laughs>
ฝาแฝดนะ
ฝาแฝดต้องโดน
โอ้ย โอ้โห ตัวเดียวก็พออุ้ยชิบหายแล้ว
โหสองคนอยู่ตรงนี้ รันฉีกให้เพื่อนแล้วกัน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแฉลงมีคนซื้อแฉลง
เออผมโนเซ็ตผมเก็บของไม่ได้โอ
สะแรงสะแรง
พี่เบิร์ด
้
พี่เบิร์ดพี่
รันรันล้ม กำลังไปแต่ผมเก็บของไม่ได้
ช่วยด้วยมีมีลักบี้ให้ผมไหม
แต่ถ้าเราออกเราจะชนะ
แล้ว
มีมีใครซื้อลักบี้ให้ผมไหม
นะพี่
ผมโนเซ็ตครับ
มีใครสามารถซื้อลักบี้ให้ผมได้ไหม
นี่ใครวะอ๋อ เฮ้ยรันจะ
รันอยู่
หมดก่อนดิ
มุม
คิวสิบสิบ
ใช่รัน
อ่า
หกวิ
กดก่อน
รันก่อนก็ได้พี่คิวทีหลังก็ได้
โอเคพี่มาละ
มันมันมีน้ำหอมมารอช่วยผมอยู่อะพี่วิ่งไปหารันก่อนก็ได้คิวเข้าใจคิวเข้าใจ
ร้อนเหรอ
เฮ้ยมีจอยมาด้วย
เข้าใจ ไปรัน
คุณคะ
ใช้ชีวิตของเจ้าซะ
ไซส์ซีวี
รันเอามันเอามันเอามันเอารันที่ชื่อว่าโมบี้อะ
เอารัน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 
อะไรนะพี่ <laughs> มันรันรันเปลี่ยนไปกินข้าวยัง
พี่เบิร์ด
ยังเลยค่ะ
ระวังนะพี่
เด๋อมีคนเข้าไหมเด๋อ
ขอบคุณพวงมาลัยนะคะคุณไตเติ้ล
มีมีพี่มีพี่มีลักบี้ด้วย
ขอบคุณครับ
พี่ไม่มีอะไรเล่นแล้วพี่หมด
ไปก่อนจะได้เจอกันกันที่นี้
ให้เขาเข้าไปเอาเด๋อ
ครับ
นัทนาย สวัสดีคุณนัทนายนะ
ครับพี่ ครับพี่ ผมได้ออกพี่
เฮ้ย
ผมได้ออกขอบคุณมากคุณน้ำหอมผมอาจจะไม่รู้จักคุณคุณชื่ออะไรนะ <laughs> คนอื่นเป็นไงบ้างอะ
โอเคพี่
โอ๊ยไม่นะไอ้แฝดโอ้โหไปทำอะไรมาแฝดเพื่อน
อ้าวรัน
โอ้ย
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
อีก เควสอยู่ท้ายเรือพี่ตาแดงหมดพอดี
โอ้ยผู้มีบุญคุณผู้มีบุญคุณ ผู้มีบุญคุณคนนี้ผู้มีบุญคุณคนนี้
เฮ้ยสกอตไหนออก
เราเราออก
อ้าว น้ำหอมมีน้ำหอมไม่ใช่เหรอทำไมน้ำหอมไม่กดน้ำหอมล่ะ
พี่มี ลักบี้
หนูเดี๋ยวหนูซื้อของออก
อุ้ยทางนี้ตื่นเต้นจังเลยอะ
โอเค
ทางนี้ตื่นเต้นจังหมายถึงเนี่ยกำลังเกาหลังกันอยู่เนี่ย
โอ้เหลือเราสองสาม
เอ้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่
ดูเกาหลังตื่นเต้นอ้าวอ้าว
โอเค
อ้าว
เราเราเราไม่ได้ออกแล้วรัน
ไม่ได้รับไม่ออกแล้ว <laughs> ได้ออก
เฮ้ยแต่ผมผมคุ้มแล้ว
ได้ออกอัตโนอัตโนตีน
ตอนนี้ผมคุ้มเลยแม้แต่กีชายอยากไล่ต่อกับผมเลยเมื่อกี้ <laughs> เขาแบบปากปากปากใหญ่เลยอะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ